สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแนะนำท่าหน้าท้องนะครับและหน้าท้องหน้าแล้วก็หน้าท้องข้างๆนะครับ ซึ่งเอาไขมันออกให้ได้นะครับ มาดูกันนะครับ เกาะแล้วตรงๆไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้สุดแขน ถ้าเกิดว่าเราต้องการเก็บข้างซ้ายให้เบี่ยงมาซ้ายนิดนึงแล้วก็กระดิกขานะครับสอง สาม สี่พยายามเกร็งหน้าท้องห้า หกขาตรงนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบขวาก็บิดขวานิดนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ต้องโยกนะครับหก ใช้เอวก็ดีนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็ข้างหน้านะครับสิบที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกร็งหน้าท้องนะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะครับท่าที่ทำให้เรามีซิกแพคนะครับข้างหน้าแล้วก็ข้างๆนะครับขอบคุณมากครับผม